สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นการวิเคราะห์พื้นดวงชะตา ซึ่งเป็น เรื่องสำคัญมากนะครับ เป็นตอนพื้นดวงชะตาสำคัญบอกเส้นทางชีวิต อาชีพโสเภณี เมียเช่าฝรั่ง ดวงชะตาเป็นแบบนี้ในตอนที่ 221 ซึ่ง การวิเคราะห์ พื้นดวงของโสเภณีก็ผ่านมาแล้ว 2 คลิป คลิปนี้ก็ จะเป็นคลิป ที่ 3 และก็อาจจะ พอสัก 3 คลิปก็พอนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็อาจจะห่างหายไป พอประมาณ ก็หลายๆอย่างยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย แล้วก็ถ้าหากใคร อยากจะเรียนรู้ก็ยังคง สามารถที่จะเข้าไปดูคลิปเก่าๆที่ผม อัดไว้นะครับ ที่ลง YouTube ไว้ก็ เข้าไปติดตาม เพราะว่าทุกคลิปนั้นก็เป็น เรื่องสำคัญทั้งสิ้น ซึ่งเป็นการเรียนรู้ที่ถูกต้องเป็นหลักฐาน อ้างอิงทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ถ้าท่านจะเข้าไป เรียนรู้เบื้องต้น ก็ไป ดูคลิปที่ 7 ถึงคลิปที่ 14 นะครับ ซึ่งเป็นการสอนเบื้องต้นเอาไว้ พอคร่าวๆนะครับ เอาละครับ เราก็มาดู พื้นดวงชะตาสำคัญบอกเส้นทางชีวิต อาชีพโสเภณีเมียเช่าฝรั่งดวงชะตาเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนเดิม ก็ ดวงชะตาดวงนี้ก็นำมาจาก เว็บพยากรณ์นะครับ ก็ เป็นเมียเช่าฝรั่ง ซึ่งการวิเคราะห์ของในเว็บก็ จะแตกต่างจากสิ่งที่ผมวิเคราะห์ ถ้าท่าน ลองไปติดตาม ในเว็บดู เว็บพยากรณ์ .com ต่างๆนะครับ การวิเคราะห์ก็จะแตกต่างจาก ช่องรู้อนาคตรู้วันตายโดยสิ้นเชิงนะครับ ดวงชะตานี้เป็นโสเภณี แต่ว่าโดยมากก็จะเป็นเมียเช่าฝรั่งนะครับ ก็จะเลือกแต่ลูกค้าที่เป็นฝรั่ง แล้วก็อาจจะไม่ได้เลือกตัวเองนะครับ อาจจะมีองค์กร มีผู้แนะนำ หรือว่ามีนายหน้าอะไรประมาณนี้ คนนี้ก็เกิดวันอาทิตย์ เห็นไหมครับ เกิดวันอาทิตย์ ที่ 8 มกราคม 2493 อันนี้เวลาเกิดก็นำมาจากเว็บเช่นกันนะครับ เวลาเกิด 05.30 น.อย่าลืมนะครับ วันเดือนปีเกิดของบุคคลต่างๆนั้นก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตเช่นกันนะครับ เพราะว่าวันเดือนปีเกิดนั้นถ้าดาวไหนมีพลังเราก็มักจะเกิดดาวดวงนั้นก็มักจะเป็นดาววันเดือนปีเกิด วันเดือนปีเกิดของเราก็นับตั้งแต่วันนะครับ ก็นับตั้งแต่อาทิตย์จันทร์อังคารไปถึงวันเสาร์นั่นเอง แล้วก็วันที่ก็หมายเลขต่างๆที่เป็นสัญลักษณ์ของดวงดาวนั่นเองนะครับ แล้วก็เดือนอย่างเดือนมกราคมก็มีดาวเสาร์ดาวกัมมะดาวการงานครองอยู่ แล้วก็ปีพศก็เราก็ดู2ตัวข้างหลังพศนะครับ ก็คือ 2493 เราก็ดู 93 นั่นเอง แล้วก็เวลาก็ดูหมายเลขต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกัน เพราะว่าการทักทายพื้นดวงนั้นก็มีโอกาสที่จะตรงมากเลยนะครับ แต่ว่าเราก็จะบ่งบอกไม่ได้ว่ามันจะเกี่ยวข้องตอนไหนช่วงไหน เช่นคนเกิดวันอาทิตย์ก็จะเป็นคนที่มีความเย่อหยิ่งพลังนะครับ เพราะว่าคนที่เป็นโสเภณีที่เป็นเมียเช่าฝรั่งนั้นก็มักจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเย่อหยิ่งนะครับ เพราะว่าเหมือนกับว่าเราทำอาชีพไม่ได้รับทั่วไปรับพวกฝรั่งพวกต่างชาติอะไรประมาณนี้ แล้วก็วันที่ 8 ก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับวิปริตอาเพศนะครับ ทำไมเป็นดาววิปริตอาเพศล่ะครับ ก็เพราะว่าปีเกิดก็คือปี 93 นั้นมีหมายเลข 3 เป็นดาวมรณะครอบงำอยู่ มันก็เลยทำให้ค่อนข้างเจอปัญหาเจออะไรมากมาย แล้วก็เกิดเดือนมกราคมก็เป็นคนที่งานที่เกี่ยวข้องกับงานนะครับ ชอบทำงาน เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นงานประเภทไหน แต่ว่าก็จะเป็นคนชอบทำงานนั่นเอง แล้วก็ปี เวลาเกิด 05.30 หมายเลข 3 ก็เป็นดาวมรณะนะครับ แล้วก็หมายเลข 5 กับหมายเลข 0 ก็เป็นดาวที่เกื้อกูล หมายเลข 0 เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศนั่นเองนะครับ การเดินทางการเคลื่อนไหวการต่างประเทศ คนต่างชาติ อันนี้ก็คือหมายเลข 0 นะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ของคนต่างประเทศ เพราะฉะนั้น คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับโสเภณี ก็จะต้องเกี่ยวข้องกับดาวศุกร์ดาวคู่ครอง หรือว่าดาวปัตตนิที่มีดาวมรณะครอบงำนะครับ คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับโสเภณีก็จะมีลักษณะที่เป็นเช่นนี้ แล้วก็ดาวการงานนั้นก็จะเกี่ยวข้องกับดาวศุกร์ดาวปัตตนิซึ่งเป็นดาวเกี่ยวกับความรัก แต่ว่าเป็นความรักที่มีดาวมฤตยูครอบงำ เพราะดาวมฤตยูครอบงำนั้นก็จะเป็นดาวที่มีสามีเวียนเข้าเวียนออกนั่นเอง เนื่องจากดาวมฤตยูก็เป็นดาวที่หมายถึงการเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็ยังเกี่ยวข้องกับดาวหลายๆดวง ดาวอาทิตย์ ดาวกัมมะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือดาววินาศนะครับ เพราะว่าคนที่ทำงานโสเภณีนั้นก็มักจะไม่ค่อยจะเปิดเผยตัวตนให้แก่ใครรับทราบเท่าไหร่นะครับ แต่สมัยนี้ก็เช่นกันนะครับ เพราะว่าสมัยนี้อาชีพโสเภณีนั้นก็ยังคงไม่เปิดเผยมากนักนอกจากอยู่ในโซเชียลนะครับ ใครติดตามโซเชียลและกดดูก็จะต้องเจอ เพราะว่าดาวมฤตยูนั้นมันมีพลังในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็คือเกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ตคอมพิวเตอร์หรือว่าการสื่อสารทางอากาศนั่นเอง นั่นก็คือเป็นความหมายของดาวมฤตยูนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับดาวศุกร์ดาวคู่ครองนั่นเอง เอาละครับ เรามาดูพื้นดวงก่อน อันนี้ผมก็อาจจะพูดเยอะไปนิดนึง ในพื้นดวงในวันที่ 8 มกราคม 2493 นั้น ดวงดาวก็เดินแบบนี้ มีดาวมฤตราศีเมษนะครับ ราศีเมษไม่มีดวงดาวอะไรอยู่ ราศีพฤกษ์ผมจะเขียนราศีไว้ให้เพื่อที่ท่านจะได้จำง่ายๆนะครับ ก็ไม่มีดวงดาวอยู่ ราศีมิถุน มีดาวมฤตยูอยู่หนึ่งดวง แล้วก็ราศีกรกฎนะครับ ราศีกรกฎก็มีดาวแบ็คแคทดาวพลูโต ราศีสิงห์ ราศีสิงห์ก็มีดาวจันทร์ แล้วก็ดาวเสาร์นะครับ ดาวจันทร์และดาวเสาร์อยู่ราศีสิงห์ แล้วก็ ราศีกัน ราศีกันก็จะมีดาว อังคารแล้วก็ดาวเนปจูนอยู่ราศีกัน ราศีตุลไม่มีดาวอะไรเลยนะครับ แล้วก็ราศีพิจิกก็ไม่มีดาวอะไร ราศีธนู ก็มีดาวอาทิตย์ แล้วก็มีลัคนาตามเวลาเกิดนั่นเองก็คือ 05.30 น.แล้ว ราศีมังกร ราศีมังกรก็มีดาวพุธ ดาวพฤหัส5ดาวศุกร์อยู่ราศีมังกร ราศีกุม ก็มีดาวเกตอยู่นะครับ ราศีมีน ก็มีดาวราหูอยู่ ดวงอาทิตย์ในวันนี้ก็อยู่ในตำแหน่งที่ 23 องศา เราจะเห็นนะครับว่าถ้าตำแหน่งดวงอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งค่อนข้างร้ายนะครับ ชีวิตก็มักจะมีปัญหา มีอุปสรรคค่อนข้างมากมายนะครับ เพราะว่าในตำแหน่งดวงอาทิตย์คือ 23 องศา มันหมายถึงดาวจันทร์ก็คือสถานที่อยู่หรือดาวพันธุนั่นเอง ดาวอังคารก็คือดาวมรณะนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตามองศาดวงอาทิตย์ อันนี้ก็ ผมเองก็ยังไม่ค่อยจะชัดเจนนะครับ ก็พยายามที่จะแกะไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่งเราก็จะอาจจะได้เรื่องเกี่ยวกับองศาดวงอาทิตย์ที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็จะลบ ราศีต่างๆออกก่อน เรามาดูดาวที่มีพลังอำนาจในพื้นดวงก่อน มีดาวมฤตยูเมื่ออยู่ในตำแหน่งราศีมิถุนก็จะเป็นมหาอุดนะครับ มหาอุด แล้วก็ นอกนั้นก็ไม่มีดาวมหาอุดและเกษตรเจ้าเรือนเลย แต่จะมีดาวที่เป็นเกษตรแลกเรือน เกษตรแลกเรือนก็คือ ดาวอาทิตย์นะครับ มาอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสห้า เราก็ลากที่ดาวพฤหัสห้าดาวพฤหัสอยู่ราศีมังกรที่มีดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนนะครับ เราก็ลากที่ดาวเสาร์ ดาวเสาร์มาอยู่ในเรือนราศีสิงห์มีดาวอาทิตย์เจ้าเรือน เราก็ลากมาที่ดาวอาทิตย์นะครับ ก็จะเป็นเกษตรแลกเรือนอยู่ 3 จุดที่มีพลังอำนาจมาก แล้วก็ยังมีเกษตรแลกเรือนอีกจุดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ ดาวมฤตยูอยู่ในเรือนของดาวเกตดาวราหู เราก็ลากไปที่ ดาวเกตเป็นเกษตรแลกเรือน เพราะว่าดาวเกตมาอยู่ในเรือนของดาวมฤตยูนะครับ อันนี้ก็มันเกี่ยวข้องกับลัคนาโลกนั่นเอง ตอนนี้ผมก็จะ บ่งบอกว่าลัคนาโลกนะครับ ลัคนาโลกนั้นก็ประมาณนี้นะครับ คืออยู่ใน ถ้าหากเราเขียน เอาอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเขียนอย่างนี้ นี่ผมก็จะทำให้ท่านได้ เห็นภาพพจน์ ง่ายๆหน่อยนะครับ ถ้าเรา ผูกดวงขึ้นมา ลัคนาโลกนั้น เราก็ตั้งอยู่ที่ราศีเมษนั่นเองนะครับ อันนี้ผมเคยสอนไว้ในคลิปประมาณคลิปที่ 7-14 นะครับ อันนี้คือลัคนาโลกอยู่ราศีเมษเพราะว่าราศีเมษนั้นเริ่มต้นตั้งแต่0ถึง30 องศานั่นเอง ลัคนาโลกเราตั้งไว้ที่0องศานะครับ แล้วต่อมาก็ ลัคนาโลกก็คือตนุนั่นเอง ตนุ แล้วก็ต่อมาก็กระดุมพระ กระดุมพระนั้นก็มีดาวแบ็คแคทนะครับเป็นเจ้าเรือน ลัคนาโลกนั้นก็คือมีดาวพลูโตเป็นเจ้าเรือน อันนี้ผม ย้อนไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อมาก็ดาว ตนุกระดุมพระแล้วก็ดาวสหัชชะนะครับ สหัชชะก็มีดาวเกตดาวราหูเป็นเจ้าเรือน แล้วต่อมาก็ดาวพันธุ พันธุก็มีดาวจันทร์เป็นเจ้าเรือน ต่อมา ก็เป็นดาวปุตตะนะครับ เอาแหว่งนิดหนึ่งนะครับ ดาวปุตตะ ปุตตะก็มีดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือน ต่อมาก็ ดาวอริ ก็มีดาวพุธเป็นเจ้าเรือน ต่อมาก็ดาวปัตตนิ ก็มีดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือน ต่อมาก็ดาวมรณะ ดาวมรณะ ให้เห็นเลยนะครับ ต่อมาดาวมรณะ ดาวมรณะก็มีดาวอังคารเป็นเจ้าบ้านนั่นเอง เจ้าบ้านเจ้าเรือนนะครับ ต่อมาก็ดาวสุภะ ก็มีดาวพฤหัสห้าเป็นเจ้าเรือน ต่อมาก็ดาวกัมมะหรือว่า กัมมะนะครับ ก็มีดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือน ต่อมาก็ดาวลาภะมีดาวมฤตยูเป็นเจ้าเรือนลาภะนะครับ ต่อมาก็เป็นเรือนวินาศ ก็มีดาวเนปจูนเป็นเจ้าเรือน อันนี้จะเห็นนะครับว่าลัคนาโลกจะเป็นลักษณะแบบนี้ ลัคนาโลกอยู่ที่ราศี เมษนะครับ ตนุกระดุมพระสหชะพันธุปุตตะอริปัตตนิมรณะสุภะกัมมะลาภะวินาศนะ เราก็จะเห็นว่าดาวแบ็คแคทเป็นดาวการเงินของลัคนาโลก ดาวเกตดาวราหูเป็นเจ้าเรือนสหชะของลัคนาโลก ดาวจันทร์เป็นเจ้าเรือนพันธุของลัคนาโลก ดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนปุตตะของลัคนาโลก แล้วก็ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนอริสตูของลัคนาโลก ดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนปัตตนินะครับ ก็หมายถึงคู่ครองหรือคนรักนั่นเองนะครับ หรือว่าความสวยความงามมันก็เกี่ยวข้องกับความรักคู่ครองนั่นเองนะครับ ก็เป็น เป็นเจ้าเรือนปัตตนิของลัคนาโลก ดาวอังคารเป็นดาวมรณะของลัคนาโลก ดาวพฤหัสห้าเป็นดาวสุภะของลัคนาโลก ดาวเสาร์เป็นดาวกัมมะของลัคนาโลก ดาวมฤตยูเป็นดาวลาภะของลัคนาโลก ดาวเนปจูนเป็นดาววินาศนะของลัคนาโลก อันนี้ ทำให้ ที่ผมพูดถึงดาวคู่มิตรก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เพราะว่า ถ้าเราตั้งลัคนาโลกอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือลัคนาโลกอยู่ราศีเมษนั่นเอง ก็มีดาวพลูโตเป็นเจ้าเรือน ต่อมาก็ กระดุมพระ นะครับ กระดุมพระก็มีดาวแบล็คแคทเป็นเจ้าเรือน ต่อมาก็สหัชชะมีดาวเกตดาวราหูเป็นเจ้าเรือน ต่อมาดาวพันธุก็มีดาวจันทร์เป็นเจ้าเรือน ต่อมาดาวอาทิตย์ก็ดาวปุตตะนะครับ ก็มีดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือน ดาวพุธก็มี เป็นดาวอริก็มีดาวพุธเป็นเจ้าเรือน แล้วก็ ดาวปัตตนิของลัคนาโลกนะครับ ก็มีดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือน แล้วก็ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนมรณะของลัคนาโลก ดาวพฤหัสห้าเป็นเจ้าเรือนสุภะของลัคนาโลกนะครับ เรือนสุภะแล้วก็ ราศีมังกรก็เป็นเจ้าเรือนกัมมะของลัคนาโลก เห็นไหมครับ มันก็จะตรงกัน ก็มีดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือน แล้วก็นี่ก็มีดาวมฤตยูเป็นเจ้าเรือน อันนี้ก็มีดาวเนปจูนเป็นเจ้าเรือน ที่ผมทำให้ท่านได้รับรู้ ถึง ตนุกระดุมพระสหชาพันธุปุตตะของลัคนาโลกนั้น บางทีผมนำมาเป็นดาวคู่มิตรเปรียบเทียบ หลายท่านงงนะครับ อาจจะตามไม่ทัน อันนี้ผมก็พยายามที่จะสื่อให้รู้นะครับ เผอิญแบบมันไม่มีในแบบแผนที่จะให้เรียนรู้ก็เลยต้องเลอะเทอะนิดนึง เอาละครับ เรามาลบพวกนี้เอาก่อน หวังว่าคง พอจะเข้าใจนะครับ ทีนี้ ดวงโสเภณีเป็นอาชีพ ที่เกี่ยวข้องกับ ฝรั่งนะครับ เป็นเมียเช่าฝรั่งนั่นเอง เราก็เห็นแล้วลัคนาอยู่ที่ดาวพฤหัสห้า ซึ่งมีดาวอาทิตย์ทับลัคนาเรามาดูลัคนาก่อนนะครับ เราก็เห็นว่าดาวพฤหัสห้าดาวอาทิตย์เข้ามาทับลัคนา ดาวอาทิตย์นี้ ก็คือดาวมรณะนะครับ ถ้าท่านยังงงว่าเป็นดาวมรณะได้ยังไง เราก็มาดูนับดูนะครับตนุกระดุมพระสาชะพันธุปุตตะอริปัตตนิมรณะ เราก็จะเห็นว่าดาวจันทร์เป็นเจ้าเรือนมรณะ ลบคำว่ามหาอุดตรงนี้ออกก่อนนะครับ ดาวจันทร์เป็นเจ้าเรือนมรณะ และดาวจันทร์นั้นมาอยู่ในเรือนของดาวอาทิตย์นั่นเองนะครับทำให้ดาวอาทิตย์ก็คือดาวมรณะ เห็นไหมครับ และยังไม่พอนะครับ ดาวอาทิตย์นี้เป็นดาวปุตะของลัคนาโลกนั่นเอง เห็นไหมลัคนาโลกก็จะอยู่ตรงนี้นะครับตนุกดุมภะสหชาพันธุปุตตะนั่นเอง ดาวอาทิตย์เป็นดาวปุตตะของลัคนาโลก ก็จะเป็นดาวคู่มิตรกับดาวพลูโต นะครับ ดาวพลูโตนะเป็นเจ้าเรือนอะไรเราก็นับไปดูตนุกับนับจากลัคนาเรานะครับตนุกดุมภะสหชาพันธุปุตตะ ดาวพลูโตเป็นดาวปุตตะนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นดาวพลูโตดาวปุตตะนั้นก็ยังมาอยู่ในเรือน มรณะ เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นว่าดาวมรณะก็ยังมาอยู่ในเรือนของดาวอาทิตย์ดาวปุตตะ ดังนั้นดาวอาทิตย์นี้จึงเป็นดาวมรณะ ที่มีพลังอำนาจ มากนั่นเองนะครับ อยู่ในเรือนของดาวพฤหัสห้า เอาละดาวพฤหัสห้านั้นก็เข้ากลุ่มดาวศุกร์ ดาวมรณะเข้ากลุ่มดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์นั้นมาจากไหน ดาวศุกร์เป็นดาวคู่ครองนะครับ เป็นดาวเกี่ยวกับความรักคู่ครอง เพราะนั้นดาวศุกร์นั้นมาจากเรือน ลาภะ เห็นไหมครับ เรานับดูนะครับ ตนุกดุมภะสาชาพันธุปุตตะอริปัตนิมรณะสุภะกัมมะลาภะ เราจะเห็นว่าดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนลาภะที่หมายถึงต่างประเทศนั่นเอง คนต่างชาติคนต่างประเทศนะครับ หมายถึงต่างประเทศ เพราะฉะนั้นดาวศุกร์ตรงนี้มีพลังอำนาจมากเป็นดาวคู่ครอง และอยู่ในเรือนของดาวเสาร์ดาวกัมมะงานก็เกี่ยวข้องคู่ครองนะครับ ยังไม่พอนะครับ ดาวศุกร์เป็นดาวปัตตนิคู่มิตรกับดาวอะไรครับ ก็คู่มิตรกับดาวเกตดาวราหู หากเรานับไปดู ดาวศุกร์เป็นดาวปัตตนิของลัคนาโลกนะครับ คือตนุกดุภาษาชาพันธุปุตตะอริปัตตนินั่นเอง และเป็นคู่มิตรกับดาว เกตดาวราหูเจ้าเรือนปัตตนิของเราเรานับไปดูนะครับตนุกดุมภะสาชาพันธุปุตตะอริปัตตนิเราก็จะเห็นว่าดาวเกตดาวราหูดาวปัตตนินั้นเป็นดาวคู่ครองนะครับ แล้วก็เป็นเกษตรเลขเรือนกับดาวมฤตยูดาวลาภะ เห็นไหมครับ ที่หมายถึงคู่ครองต่างประเทศต่างชาตินั่นเองนะครับ แต่ว่าคู่ครองต่างชาตินั้นมีดาวมรณะครอบงำนี่สิครับเพราะอะไรครับก็เพราะว่าดาว ราหูซึ่งเป็น ดาวเจ้าเรือนปัตตนิคู่แฝดกับดาวเกตนั้นก็มาอยู่ในเรือนของดาวเนปจูนเจ้าเรือนพันธุ นะครับตนุกดุมภะสาชาพันธุเราก็จะเห็นว่าดาวเนปจูนดาวพันธุก็คือเรือนมรณะนะครับ ก็คือเรือนมรณะ ก็เท่ากับดาวคู่ครองก็เข้าสู่เรือนมรณะอีกนะครับทำไมดาวเนปจูนเป็นดาวมรณะล่ะครับก็เพราะว่าดาวเนปจูนนั้นเป็นเจ้าเรือนพันธุคู่มิตรดาวจันทร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนมรณะนั่นเองที่เป็นคู่มิตรดาวจันทร์ก็เพราะว่าดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของลัคนาโลกเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่า ดาว ราหูนั้นก็เข้าสู่เรือนพันธุซึ่งเป็นเรือนมรณะดาวราหูเป็นดาวเกี่ยวกับคู่ครองนั่นเองเข้าสู่เรือนมรณะนะครับแล้วก็ ดาว เนปจูนดาวมรณะที่เกี่ยวข้องกับคู่ครองนั้นก็เข้าสู่เรือนของดาวพุธดาวเจ้าเรือนกัมมะ งานต้องเกี่ยวข้องกับ คู่ครองนั่นเองนะครับคู่ครองนั้นก็เป็นคู่ครองที่เดินเข้าเดินออก และเป็น ที่มีอิทธิพลต่อพื้นดวงก็คือเป็นคนต่างประเทศเป็นฝรั่งนั่นเองนะครับเพราะว่าดาวมฤตยูนั้นที่ครองต่างชาตินั้นต่างประเทศนั้นเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนคู่ครอง เราก็จะรู้นะครับว่าเกิดมานั้น เป็น มีคู่ครองเป็นฝรั่งมังค่าเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ นอกจากเป็นคู่ครองฝรั่งมังค่าแล้วดาวมันอยู่ในเรือนมรณะทับถมนะครับก็ คู่ครองนั้นก็มีเข้าเข้าออกออกนั่นกันนั่นเองเพราะว่าดาวมรณะนั้นเป็นดาวที่ให้ร้ายแก่คู่ครองนั่นเองนะครับแต่ว่ามีดาววินาศครอบงำดาววินาศก็คือดาวมรณะเพราะฉะนั้นก็เป็นดาวที่จมปักอยู่ในคู่ครองที่ เคลื่อนไหวไปมานั่นเองและดาว อังคารเองก็เป็นเจ้าเรือนวินาศนะครับก็คือดาวมรณะเช่นกันที่อยู่ในเรือนดาวพุธดาวกัมมะดาวการงานดังนั้นงานก็ที่เกี่ยวข้องกับคู่ครองนะครับก็ต้องเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับอวัยวะเพศเพราะว่าดาวอังคารนั้นเป็นดาวที่ครองอวัยวะเพศนะครับซึ่งมาจากเรือนวินาศก็หมายถึงการ ขาย นะครับ อาชีพโสเภณีแบบลับๆนั่นเองนะครับและในขณะเดียวกันดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับคู่ครอง และก็เป็นดาวมรณะด้วยก็มาอยู่ในเรือนของดาวเสาร์เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นดาวเสาร์ก็เป็นดาวกัมมะดาวคู่ครองก็จะมีดาวศุกร์ เป็นดาวการงานนะครับก็จะมีดาวศุกร์ดาวคู่ครองอยู่ดาวพุธก็เป็นดาวคู่ครองเพราะว่ามีดาวเนปจูนนะครับนำอิทธิพล ของดาวคู่ครองนั้นมาอยู่ในเรือนของดาวพุธ ท่านอาจจะงงว่าทำไมดาวเนปจูนนำอิทธิพลของดาวคู่ครองก็เพราะว่ามีดาวราหูดาวปัตตนิดาวคู่ครองอยู่ในเรือนเนปจูนนั่นเองนะครับและก็ดาวราหูนั้นเป็นดาวที่ครอบงำในขณะเดียวกันดาวเกตก็มาอยู่ในเรือนลาภะของดาวมฤตยูนะครับก็คือการ ที่มีคู่ครองเป็นฝรั่งแล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา อันนี้ก็คือเป็นอาชีพโสเภณีนั่นเองนะครับ ที่เป็นเมียเช่าฝรั่ง และก็ดาวการเงินนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยมีพลังอำนาจมาก แต่ว่ามีดาวจันทร์ดาวมรณะซึ่งเข้าทับอยู่ เงินทองได้มาก็ใช้จ่ายเยอะนะครับ แล้วก็ส่วนมากก็ใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายด้วย เนื่องจากว่ามีเงินเข้ามาไหลมาเยอะ และเงินที่ไหลเข้ามานั้น ก็มีสิ่งที่มีเบียดเบียนเข้ามาเบียดเบียนนะครับ เพราะว่าดาวจันทร์ดาวมรณะเข้าสู่เรือนปุตตะก็คือเรือนที่เกี่ยวข้องกับคนที่จัดหานำพามาให้นั่นเองนะครับ หรือว่านายหน้า แล้วก็ดาวพลูโตดาวปุตตะนั้นก็ มาอยู่ในเรือนมรณะกุมดาวการเงิน เพราะฉะนั้นเงินทองที่ได้มาจากการค้าประเพณีหรือโสเภณีหรือเป็นเมียเช่าฝรั่งนั้น ก็ถูกแบ่งสรรปันส่วนไปให้นายหน้าหรือว่าผู้แนะนำหรือว่าองค์กรที่นำไป นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือพื้นดวงที่ดูแบบไม่สลับซับซ้อนเท่าไหร่ แต่ว่าที่ผม ชี้ให้ท่านเห็นดาวคู่มิตรนั้น เพื่อให้ท่านเข้าใจถึงลัคนาโลกกับ ลัคนาของคนที่นำมาเป็นคู่มิตรกันนั่นเองนะครับ เพราะว่า เมื่อก่อนคลิปก่อนๆนั้น ผมก็ไม่เคยได้จะนำมาทำแบบนี้นะครับ ทำให้ท่านนั้นอาจจะ รู้สึกว่าไม่ค่อยจะเข้าใจแจ่มแจ้ง แต่ยังไงเราก็ค่อยๆป้อนไปนะครับ เพราะว่าคนที่ กำลังเรียนรู้ก็เหมือนเด็กเพิ่งหัดนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเราเอาสิ่งหนักๆเข้าไป ก็คงจะต้อง เรียนรู้แบบมันหนักเกินไป เราก็ค่อยๆป้อนสิ่งที่มัน ให้อ่อนๆไปก่อนนั่นเอง อันนี้ผมประมาณไว้นะครับ และเสร็จแล้วเราก็จะเห็นนะครับว่าดาวอาทิตย์ที่เข้ากลุ่มลัคนานั้นก็คือดาวกัมมะเช่นกันนะครับ เพราะว่าดาวอาทิตย์นั้นมีดาวเสาร์ดาวกัมมะอยู่ เพราะฉะนั้นโสเภณีคนนี้นะครับ ก็เป็นคนที่ชอบที่จะทำงานแบบนี้นะครับ เพราะรายได้มันดีนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสนั้นไปอยู่ในเรือนการเงินนั่นเองแต่ว่าดาวการเงินนั้นกลับไปทับดาวมรณะนี่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็ดาวที่มีอิทธิพลต่อ งานก็คือดาวคู่ครอง เพราะว่าดาวคู่ครองนั้นเป็นมหาอุด เป็นคู่มิตรกับดาวศุกร์นั่นเอง ดาวศุกร์ก็ต้องเป็นมหาอุดในเรือนการเงินด้วยนะครับ และที่สำคัญก็คือดาวพุธก็นำอิทธิพลของดาวมรณะเข้าครอบงำ ดังนั้นถึงมีเงินไหลเข้ามานะครับ ก็ใช้เยอะจ่ายเยอะแล้วก็ถูกหัก แบ่งสรรปันส่วนไปนั่นเอง ครับคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปที่ สั้นๆนะครับ ไม่ยาวเท่าไหร่ผม โทรศัพท์เองก็ไม่ค่อยจะดีนะครับ วันนั้นผมตั้งใจจะอัดยาวนิดหนึ่งก็ได้ประมาณ 20 กว่านาทีเอง มันตัดไปโดยอัตโนมัติ คงมี อยู่สักพักหนึ่งนะครับ ผมก็จะ ทำในสิ่งอาจจะเปลี่ยนโทรศัพท์ให้มันดีขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ หวังว่า สิ่งใดที่ คนเรียนรู้นั้นได้ เรียนรู้แล้วยังติดขัดไม่เข้าใจก็ <coughs> คอมเมนต์ถามมาได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ